ผู้ใคร่ธรรมที่เคารพ สำหรับในการเริ่มต้นในวาระนี้นะครับผมก็จะ อธิบายสืบต่อจากที่ ได้พูดไว้ เมื่อคราว เดือนก่อนโน้น ซึ่งเราก็คงจะต้องยังใช้เอกสารชุดเดิม ผมก็ไม่ทราบว่าท่านจะถือติดตัวมาด้วยหรือเปล่า ถ้าบังเอิญท่านจะไม่ได้ถือติดตัวมา ก็คงจะต้องฟัง ผม ไปเรื่อยๆซึ่งผมจะค่อยๆอธิบาย ไปตามลำดับ สำหรับเอกสารที่แจกชุดนี้นั้น เพียงแต่ว่าให้ท่านได้ ดูปัญหาทั่วๆไปของกถาวัตถุ ในจำนวนสองร้อยสิบเก้าเรื่อง ที่ได้ยกหัวข้อที่เป็นความเห็นผิดมาแสดงให้ปรากฏพร้อมทั้ง นิกายที่เป็นเจ้าของความคิดเห็นต่างๆเหล่านั้น ในเรื่องที่ได้กล่าว ค้างไว้ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็เป็นการ วินิจฉัยเรื่องบุคคลโดยขณะจิต คือ สกวาทีได้ตั้งปัญหาถามว่าการที่บัญญัติบุคคลขึ้น ในเพราะจิตแต่ละดวงหรือ คำว่าบัญญัติบุคคลขึ้นในเพราะจิตแต่ละดวงหรือนั้น สกวาทีต้องการจะถาม ในความหมายที่ว่าการที่เราบัญญัติหรือแต่งตั้งบุคคลขึ้นนั้น อาศัยจิต แต่ละดวงแต่ละดวงคือหมายความว่าจิตดวงหนึ่งก็เป็นคนคนหนึ่ง อย่างนั้นหรือ อันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับคือคำพูดคำนี้มีความหมาย เป็นสองอย่าง เรามาพิจารณากันก่อนนะครับในความหมายอย่างที่หนึ่ง คือ การบัญญัติบุคคลใดบุคคลหนึ่งขึ้นนั้น อาศัยจิตดวงหนึ่งก็เป็นคนคนหนึ่ง อย่างนั้นหรือ นี่ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่ง คนคนเดียวแต่อาศัยจิต ทุกทุกดวงรวมกัน บัญญัติว่าเป็นคนคนเดียว อย่างเช่นเราเนี่ย เราคนคนหนึ่งก็มีจิตหลายดวง ทั้งที่เป็นจิตอดีตจิตปัจจุบันและจิตในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ในแง่นี้เราก็ถือว่าบัญญัติบุคคลขึ้นบุคคลหนึ่ง โดยอาศัยจิตหลายๆดวงรวมกัน อีกแง่หนึ่ง เนื่องจากว่าเรามีจิตหลายดวง จิตขณะหนึ่งหรือจิตประเภทหนึ่งก็ถือเป็นคนคนหนึ่ง มีจิตแปดสิบเก้าก็เป็นคนแปดสิบเก้าคน อย่างนั้นหรือนี่เป็นการถาม ซึ่งอันนี้จะต้องเข้าใจกันด้วยว่า คำถามที่สกวาทีถามผมผมขออ่านทวนอีกครั้งหนึ่งว่าบัญญัติบุคคลขึ้นในเพราะจิตแต่ละดวงหรือนั้น เป็นลักษณะการถามที่ ให้ ปรวาทีเลือกตอบเอา ในแง่ใดแง่หนึ่งก็ได้ อย่างที่ผมได้ว่าไปว่ามันมีสองประเด็น ปรวาทีตอบว่าใช่ คำว่าใช่ของปรวาทีนั้น เราก็ต้องเลือกพิจารณาว่าถ้าใช่ของปรวาที หมายถึงจิตดวงหนึ่งเป็นคนคนหนึ่ง ก็ต้องผิด แต่ถ้าหมายถึง คนคนหนึ่งบัญญัติขึ้นครอบคลุมจิต หลายๆดวง ถ้าอย่างนี้ก็ถูก เพราะฉะนั้นคำที่ปรวาทีตอบว่าใช่ ถ้าว่าถึงว่าอ่านลำพังแค่นี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าปรวาทีหมายเอาความอย่างใดในสองประการ ฉะนั้นเพื่อ ให้ความกระจ่าง ว่าปรวาทีที่ตอบว่าใช่นั้น หมายความว่าอย่างไรในสองประการ จึงต้อง ตั้งปัญหาที่สองถามเป็นลำดับต่อไป สกวาทีจึงถามสืบต่อไปว่า บุคคลในเพราะจิตแต่ละดวงที่ท่านรับว่าใช่นั้นนะ ย่อมเกิดแก่ตายจุติและอุบัติหรือ ปรวาทีก็ตอบว่าไม่ใช่ คำตอบว่าไม่ใช่ของปรวาทีตรงนี้ เป็นการระบุความชัดเจนว่าที่ปรวาทีรับว่าใช่ในปัญหาที่หนึ่งนั้น ไม่ได้หมายความว่า จิตดวงหนึ่งหนึ่งเป็นคนคนหนึ่ง เพราะว่าถ้าจิตดวงหนึ่งหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งแล้ว คนแต่ละคนที่ในเพราะจิตแต่ละดวงนั้นก็จะต้องมีการเกิดแก่ตายจุติและอุบัติเหมือนกันทุกคน ซึ่ง ถือว่าเป็นกฎของชีวิต หรือเป็นกฎของคนทุกคนคนทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วต้องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าจิตแต่ละดวงแต่ละดวงเป็นคนคนหนึ่ง ในตัวของเราเนี่ยก็เท่ากับเป็นคนหลายคน และแต่ละคนก็จะต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายต้องมีการเผาศพจะต้องมีการจัดงานวันเกิด กันหลายๆคนแก่แล้วฟันหักก็จะต้อง มีการทำฟันปลอมกันหลายๆชุด สายตาสั้นจะต้องมีการทำแว่นกันหลายๆอันอย่างนี้เป็นต้น ปรวาทีตอบว่าไม่ใช่ก็แสดงว่าปรวาที ไม่ได้หมายถึงจิตดวงหนึ่งหนึ่งเป็นคนคนหนึ่ง ดูคำถามที่สาม คำถามที่สาม สกวาทีถามว่า เมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้น ไม่พึงกล่าวว่าบุคคลนั้นหรือว่าบุคคลอื่นหรือ ปละวาทีตอบว่าใช่ ผมต้องอ่านทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้น ไม่พึงกล่าวว่าบุคคลนั้น หรือว่าบุคคลอื่นหรือ คำถามนี้ สกวาทีถามขึ้นก็เพราะว่า ถ้าหากว่าปรวาทีจะปฏิเสธ จากคำถามที่สองว่า จิต แต่ละดวงแต่ดวงไม่ใช่คนคนเดียวกันแล้ว เมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้นเนี่ยเราจะถือว่าเป็นคนอื่น หรือว่าเป็นคนนั้น ถ้าหากว่ามีเอกสารชุดสุดท้ายนะครับอยากจะขอยืมมาให้ถือกันหน่อย ไม่ทราบว่ามีเหลือหรือเปล่า และถ้าพอจะหยิบกันออกมาได้ก็จะดี เรารู้สึกว่าเราขาดกันไปนานก็เลยจะไม่ได้ถือกันมา ถ้าไม่มีนะครับผมคงจะต้อง พึ่งการเขียนบนกระดานมากสักหน่อย ในปัญหาที่หนึ่ง ก็เลยย้อนนิดหนึ่ง ปัญหาที่หนึ่งที่เราถามว่าบัญญัติบุคคล การบัญญัติบุคคลขึ้น ว่าเป็นคนนั้นคนนี้ ต่างๆนั้น คนนี้สำเร็จขึ้น หรือเป็นขึ้น จากจิต ดวงหนึ่งหนึ่งอย่างไรคือ จิตดวงดวงหนึ่งจิต ดวงหนึ่ง เป็นคนหนึ่ง คำว่าดวงหนึ่งของท่านเนี่ยท่านหมายความว่าขณะหนึ่งหนึ่ง หรือประเภทหนึ่งหนึ่งก็ได้ ขณะหนึ่งหนึ่งมันก็ไม่รู้หลายขณะแต่ว่าถ้าประเภทหนึ่งหนึ่งก็ในแปดสิบเก้าประเภท หรือ นี่ท่านถาม มีความหมายอย่างนี้ ในในใน ประเด็นที่หนึ่ง ตอนนี้อีก ประเด็นหนึ่งที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือ บัญญัติบุคคลคนหนึ่ง ในเพราะจิตแต่ละดวงเนี่ยก็คือ จิต เราว่าจิตทั้งหมดทั้งหมดคือทุกดวง มันก็กล่าวตามคำพูดนี้ได้ว่า บัญญัติบุคคลขึ้นในเพราะจิตแต่ละดวง หรือบัญญัติบุคคลขึ้นจากจิต แต่ละดวงอย่างนั้นหรือไอ้คำพูดคำนี้มันคลุมเครือนะครับลักษณะกถาวัตถุเขาจะ ใช้คำพูดที่คิดได้หลายแง่ แล้วก็จะมีแง่หนึ่งผิดแง่หนึ่งถูกเสมอ แต่นี้เราก็ลองมาใช้ภูมิความเข้าใจธรรมะของเรา ก็ถือว่าเป็นการทบทวนว่าการบัญญัติบุคคลขึ้น ว่าเป็นบุคคลอย่างเช่นเราเนี่ยเป็นคนคนหนึ่ง บัญญัติบุคคลขึ้น เป็นคนหนึ่ง โดยอาศัยจิต ทั้งหมด รวมกัน คือจิตจะเกิดขึ้นกี่ดวงกี่ดวงจะเกิดขึ้นในสภาพอย่างไรก็ตาม ถือว่าเป็นบุคคล คนนั้น เรียกว่าอาศัยจิตแต่ละดวงเหมือนบ้านอาศัยสัมภาระต่างๆมารวมกันจึงบัญญัติเป็นบ้านขึ้น นี่ในความหมายที่ถูกนะครับความหมายที่ถูกคือตรงนี้ จากคำพูดในคำถามที่หนึ่ง คิดในแง่ความหมายที่ถูกคืออย่างนี้ ทีนี้ในความหมายที่ผิด จากคำพูดคำนั้นหรือคำถามคำนั้น ก็คือบัญญัติบุคคลขึ้นในจิตแต่ละดวง โดยว่าจิตดวงหนึ่งหนึ่งก็เป็นคนคนหนึ่ง เหมือนเราพูดว่า บัญญัติบ้านขึ้นจากสัมภาระรวมกัน สัมภาระหนึ่งหนึ่งก็เป็นบ้านหลังหนึ่งอย่างนี้ผิด ใช่ไหมอย่างนี้ผิด ไม่ถูกฉะนั้นเมื่อเราตั้งคำถามอย่างนี้ขึ้น ปรวาทีตอบว่า ใช่ งั้นที่ตอบว่าใช่เนี่ย ในรูปการแต่งปกรณ์ ก็ไม่ได้บอกว่าใช่หมายความยังไงเพราะเขาต้องการจะแสดงความให้ชัดขึ้นทีหลัง แต่เวลาอธิบายต้องอธิบายกันก่อน เพราะนั้นที่ปรวาทีตอบว่าใช่ ถ้าใช่ของปรวาทีหมายถึงข้างบนผิด ถ้าหมายถึงข้างล่างถูก นี่เราจะรู้ได้ไงว่าปรวาทีเขาตอบว่าใช่เนี่ยมันหมายถึงข้างบนหรือข้างล่าง หรือประเด็นที่หนึ่งหรือประเด็นที่สอง เราก็รู้ได้โดยตั้งคำถาม ดัก ลำดับที่สองถัดไป โดยถาม ในคำถามที่สองว่าบุคคลในเพราะจิตแต่ละดวง ย่อมเกิดแก่ตายจุติและอุบัติหรือที่เราถามขึ้นอย่างนี้เนี่ย เราต้องการจะถามยัดความที่หนึ่งเข้าไป ว่าเขาหมายถึงอย่างนี้หรือ แต่วิธีการเขียนนั้น แทนที่จะเขียนในลักษณะธรรมดาโดยลำดับความว่ากขคงเอาเลือกที่อย่างไงที่ตอบว่าใช่ ท่านก็ไม่ถามอย่างนั้น ไม่เสนอความอย่างนั้นท่านกลับเสนอความค่อยๆใส่เข้าไปเข้าไปแต่ความของคำถามที่สองนี่มันหมายความถึง ถามในประเด็นที่หนึ่ง นะครับ เพราะอะไรจึงถามอย่างนี้ และเรารู้ได้ยังไงว่ามันหมายความในประเด็นที่หนึ่ง ก็เพราะว่า ธรรมดาว่าคนคนหนึ่งเนี่ย จะเป็นใครคนไหนก็ตามที่เป็นหน่วยบุคคลคนหนึ่งขึ้นมา จะต้องตกอยู่ในกฎของการเกิดแก่เจ็บตาย ทุกๆคนนะครับ นั้น ถ้าท่านรับเมื่อในคำถามที่หนึ่งที่ข้าพเจ้าถามแล้ว ถ้าจะหมายถึง ในประเด็นที่หนึ่งจิตดวงดวงหนึ่งเป็นคนคนหนึ่ง แล้วก็ เท่ากับมีหลายคนในคนคนเดียว และคนแต่ละคนที่อยู่ในคนคนเดียวนั้น เป็นคนคนหนึ่งก็จะต้องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเพราะนั้นจึงถามว่า บุคคลในเพราะจิตแต่ละดวงย่อมเกิดแก่ตายจุติ และอุบัติหรือ ปรวาทีตอบไม่ใช่ ที่ตอบว่าไม่ใช่ก็เพราะ เขาไม่ได้หมายเอาในประเด็นนี้ นะฮะไม่ได้หมายประเด็นนี้ จึงปฏิเสธ ปฏิเสธว่าไม่ใช่ เพราะถ้าตอบว่าใช่ก็ยิ่งผิดกันใหญ่ ใช่ไม่ได้ เพราะคนคนเดียวมีจิตกี่ดวงจิตทุกดวงก็จะไม่ได้เป็นคนต่างหากออกไป ไม่งั้นก็จะเกิดแก่เจ็บตาย เพราะจิตแต่ละดวงเนี่ยเกิดดับเราก็รู้ว่ามันถี่ยิบขนาดไหน ก็จะมีการเกิดแก่เจ็บตายมีการร้องห่มร้องไห้จากญาติมิตรกันไม่เว้นแต่ละวินาทีทีเดียว อ่ะคราวนี้เราก็มาดูในคำถาม ที่สาม คำถามที่สามนะครับ คำถามที่สามนี่ก็จะสืบเนื่องมาจากคำถามที่สองนั่นแหละครับแต่ว่ามันมีใน ลึก บางทีเขาพูดถึงตรงนี้แต่ว่าความเนี่ยมันเลยลึกเข้าไปถึงตรงโน้น เขาไม่พูดกันแบบตรงๆตื้นๆนะครับก็พูดกันลึกๆแต่มันมีความในถึงกัน ดูคำถามที่ถามนี่ครับว่าเกี่ยวกับคำถามที่หนึ่งที่สองได้อย่างไร ก็ในคำถามที่ว่า เมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้น ท่านนึกนะครับว่าจิตดวงที่สองเกิดขึ้นเราก็เขียน ท่านยกแค่นี้ว่าเมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้น เกิดขึ้นต่อจากจิตดวงก่อนความจริงเราจะพูดเลยไปว่าเมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้น หรือจิตดวงที่สามเกิดขึ้นจิตดวงที่สองเกิดขึ้นต่อจากจิตดวงที่หนึ่งจิตดวงที่สามเกิดขึ้นต่อจากจิตดวงที่สอง จิตดวงที่สี่เกิดขึ้นต่อจากจิตดวงที่สาม ก็พูดต่อไปได้แต่เอาแค่สั้นๆว่าเมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้น ต่อจากจิตดวงก่อนหน้านั้นที่ดับไปแล้ว ท่านนึกนะครับว่าเมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้น ไม่พึงกล่าว คำว่าไม่พึงกล่าวเนี่ยหมายถึงไม่พึงกล่าวตรงนี้ คือจิตดวงที่สองเนี่ย ไม่พึงกล่าว ไม่พึงกล่าวว่าไงไม่พึงกล่าว ว่าบุคคลนั้นหรือว่าบุคคลอื่น หรือ คำว่า นั้นเนี่ยหมายถึงนั้นนั้นที่ไหนบุคคลนั้นไหน บุคคลนั้น เมื่อตอนที่อยู่ดวงที่หนึ่ง แล้วก็ อื่นก็อื่นจากดวงที่หนึ่งถ้าเขาถามว่าบุคคลที่หนึ่งกับคนที่สองเนี่ย จิตดวงที่หนึ่งกับดวงที่สองเนี่ยเป็นคนเดียวกันหรือคนละคน คนเดียวกันหรือคนละคนนะครับอ่านี่ลองคิดดูทีนี้ไอ้ลูกคำถามนี่เขาบอกว่าไม่พึงกล่าวว่าเป็นบุคคลนั้นหรือบุคคลอื่น หรือ อ่าทีนี้เราก็ต้องคิดกันนิดนึงว่า เมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้น ไม่ใช่คนนั้นและไม่ใช่คนอื่นใช่ไหมและเป็นคนไหน มันก็มีอยู่สองอย่างนะครับ คนนั้นกับคนอื่น นะ
แต่ทั้งบุคคลนั้นและบุคคล
ก็เป็นทั้งบุคคลนั้นบุคคลอื่น หรือพูดไม่ได้เลยพูดไม่เลยแล้วว่าเราไม่รับว่าคนนั้นและคนอื่น คือไม่ใช่คนเก่าและไม่ใช่คนใหม่ อ่ะทีนี้ดูปรวาทีก็ตอบว่า ใช่เนี่ยใช่เนี่ยแปลว่าอะไรรู้ไหม ใช่เนี่ยแปลว่าเขาเขารับว่า จิตดวงที่หนึ่งกับจิตดวงที่สองเนี่ยไม่ควรจะถือว่าเป็นคนเดิม แล้วก็ไม่ควรจะถือว่าเป็นคนใหม่ ถูกครับไหม ไม่ควรจะถือว่าเป็นคนเดิมและไม่ควรจะถือว่าเป็นคนใหม่ ถูกไหมอย่าลืมว่าคนนั้นผมเคย ซึ่งจำเป็นจะต้อง ชวนกันนึกถึง อยู่เป็นหลักไว้เสมอว่าคนโดยสันดาน ตรงนี้เขาพูดกันโดยสันดานกันนะครับตอนนี้ กับโดย โดยอะไรครับ อ่าโดย เราเรียกว่าอะไรล่ะตอนนั้นนะคล้ายๆเป็นคุณสมบัตินะครับ เป็นคุณสมบัติโดยอาการ โดยอาการตอนนี้เราดูนะครับว่า เมื่อจิตดวงหนึ่งจิตดวงหนึ่งกับจิตดวงหนึ่งคำว่าจิตดวงหนึ่งกับจิต ดวงหนึ่งกับดวงสองเนี่ย ท่านต้องนึกว่าหมายถึงว่าจิตดวงที่หนึ่งกับดวงที่สองในใครคนใดคนหนึ่งคนเดียวนะ อย่าไปนึกต่างคนกัน ในคนคนเดียว ต่างขณะจิตกันเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ เราก็แยกตอบ แยกตอบว่า โดยที่เขากำลังพูดกันเนี่ยโดยสันดาน เป็นคนเดิมคนคนใหม่ คนเดิมครับ โดยสันดานและเป็นคนเดิม ซึ่งในนี้เราต้องการจะชำระเรื่องสันดานก่อน โดยบุคคลโดยสันดานซึ่งเราจะเห็นความสืบต่อไปเพราะเรารู้ว่าคนโดยบัญญัติเพราะนั้นในคำถามต่อไปจะระบุว่าเขาต้องการจะชี้ชัดเรื่องบุคคลโดยสันดาน จึงเดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้น จิตดวงหนึ่งดวงสองหรือดวงสามดวงสี่ที่จะเกิดต่อไป ถ้าเราจะบอกคนละคนกันหรือไม่พูดไม่ได้ก็ไม่ได้ครับเพราะโดยสันดานแล้วจะกี่ดวงกี่ดวงก็ถือว่าเป็นคนนั้น ที่ถูกต้องอย่างนี้
อาจารย์ตอนนี้ว่า
อ่า
ในในสัจจยมกเกิดบอกอย่างนี้มรรควิถีนี้แบ่งบุคคลเป็นถึงสามคน
อ่า
คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงโคตรภูนี่เป็นปุถุชนและโสดาปฏิมรรคก็เป็นโสดาปฏิมรรคบุคคลตั้งแต่โสดาลงเรื่อยไปจนถึงอนุโลมญาณของ
ครับ ครับ ครับ
สกทาคามิมรรคก็เป็นโสดาปฏิมรรคบุคคล
อันนั้นก็โดยโดยอาการ
แต่ท่าน
โดยอาการ ตรงนี้เขาจะชำระโดยสันดาน เนี่ยครับ หรือความหมาย ในทางวิธีการเขียนก็คือผู้แต่งต้องการจะ แสดงความออกมาโดยลำดับลำดับ เพราะนั้นคำถามที่สามว่าเมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้นไม่พึงกล่าวว่าบุคคลนั้นหรือว่าบุคคลอื่นหรือปรวาทีตอบว่าใช่ ถามว่าผิดหรือถูกนะครับถามว่าผิดหรือถูก โดยสันดาน ตอบอย่างนี้ผิดใช่ไหมครับ โดยสันดานตอบอย่างนี้ผิดเพราะพูดได้ว่าจิตดวงที่หนึ่งกับดวงที่สองนั้นเป็นคนคนเดียวกัน ไม่ใช่คนอื่น แล้วก็ไม่ใช่กล่าวไม่ได้ว่าคนนั้นหรือว่าคนอื่น มันมีให้เลือกตอบอยู่สามคนเดียวกันหรือคนอื่น หรือกล่าวไม่ได้ว่าคนนั้นและคนอื่น ฉะนั้นตอบว่าใช่ตัวนี้ถ้าเอาโดยสันดานแล้วผิด ซึ่งเราจะชำระในคำถามต่อไปนะครับคราวนี้ ถ้าโดยอาการซึ่งเขายังไม่พูดถึงในจุดนี้นะครับ เอาทีนี้มาดูโดยอาการเราดูกันเองว่า จิตดวงที่หนึ่งกับดวงที่สองเกิดขึ้น จิตดวงเก่ากับจิตดวงใหม่ กล่าวว่าไม่ใช่คนนั้นหรือว่าคนอื่นเนี่ยถูกไหม โดยอาการ ไม่ใช่คนนั้นและไม่ใช่คนอื่นถูกไหมเอายกยกให้ชัดลงไปว่า มรรค กับผล เอาก่อนหน้านั้นอีกหน่อยก็ได้ โคตรภู สามดวงอย่างที่หลวงพ่อว่าเมื่อสักครู่ ถ้าโดยสันดานแล้วก็คนนั้นแหละ ไม่ใช่คนอื่น แล้วก็ไม่ใช่กล่าวไม่ได้ว่าคนนั้นหรือว่าคนอื่น ทีนี้โดยอาการ ถามว่า เป็น คนนั้นได้ไหมครับ โคตรภูดับแล้วมรรคเกิดขึ้นมรรคก็คือ คนนั้นตอนเป็นโคตรภูนั่นเองไม่ได้ใช่ไหมครับตรงนี้ไม่ได้ ผลเกิดขึ้น ก็ พูดไม่ได้ว่าคน เป็นคนนั้นคือคนเดียวกับตอนที่เป็นมรรค อ่าทีนี้พูดถึงคนอื่น ว่าเป็นคนอื่นได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมเป็นคนอื่นได้ และในคำพูดที่สามว่ากล่าวไม่ได้ว่าเป็นคนนั้นคนอื่น ได้ไหมครับ ผิด อ้าวก็เราก็เลยต้องบอกว่าไอ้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 คำพูดที่มันเกี่ยวกับคำถามตัวเนี้ย คือคนนั้น คนอื่น แล้วก็กล่าวไม่ได้ เราดูกันอีกทีนะครับ โดยสันดาน เราระบุว่าจิตดวงไหนดวงไหนก็คนนั้นแหละ เพราะบุคการบัญญัติบุคคลโดยสันดานก็คือ สมมุตินั่นเองคนโดยสมมุติ จิตกี่ดวงกี่ดวงก็คนนั้น แต่ถ้าโดยอาการ จิต ดวงนี้จิตดวงนี้จิตดวงนี้เป็นคนอื่นจากกัน ใช่ไม่ใช่นี่อย่างนี้นะฮะทีนี้กล่าวไม่ได้ คำว่ากล่าวไม่ได้ว่าคนนั้นหรือคนอื่น คำพูดคำนี้ใช้กับความหมายทั้งสองกรณีไม่ได้ ความหมายถึงบุคคลโดยสันดานกับโดยอาการ ทีนี้เราดูที่ครับว่าในคำถามที่สี่ สืบเนื่องต่อไปอย่างไร เมื่อปรวาทีรับว่าใช่ ใช่เนี่ยจะหมายความยังไง ก็จะต้อง ป้อนคำถามให้ตอบ ให้ชัดเจนลงไปจะได้รู้เขาหมายความผิดหรือถูกอย่างไร เราจึงถามว่าเมื่อจิตดวงที่สองเกิดขึ้น ไม่พึงกล่าวว่าเด็ก ชาย หรือว่าเด็กหญิง ว่าสตรีหรือว่าบุรุษ ว่าคฤหัสถ์หรือบรรพชิต เทวดา หรือว่ามนุษย์หรือ พระวาทีตอบว่าพึงกล่าวได้ที่เราป้อนคำถามนี้เข้าไปนั้น ก็เพื่อที่จะ ให้ปรวาทีขยายความคำรับว่าใช่ก่อนหน้านี้ ว่าหมายความยังไง ที่บอกว่ากล่าวไม่ได้เนี่ยพูดไม่ได้หรือ ว่า นี่เราต้องเปลี่ยนจิต จิตดวงหนึ่งดวงสองดวงสาม กล่าวได้ไหมว่าจิตสามดวงนี้ เป็นหญิง เอาอย่างสุภาพสตรีที่ท่านนั่งอยู่ที่นี่จิตของท่านเกิดมาแล้วหลายขณะ และกำลังเกิดอยู่และจะเกิดต่อไปหลายขณะ จิตแต่ละดวงแต่ละดวงที่กำลังเกิดเนี่ย เรากล่าวได้ไหมว่าเป็นผู้หญิง ได้ใช่ไหมครับเพราะผู้หญิงเนี่ยบัญญัติคลุม บัญญัติคลุมตราบใดที่ยังครองเพศ อิทธิเพศอยู่ก็ยังถือว่าเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้น ในความหมายอย่างนี้ เป็นการ ระบุชัดว่า กล่าวได้ ว่าเป็นคนนั้น แม้ว่าจิตจะเกิดกี่ดวงก็ตาม นี่ท่านยกยก กรณีที่เป็นการบัญญัติบุคคลขึ้น โดยความเป็นหญิงเป็นชายหรือโดยความเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ ปราวทีตอบว่าได้เพราะนั้น ที่ตอบว่าได้ตรงนี้ ก็ถือว่าถูกหรือผิดถูกครับ ถูกต้องแล้ว ไม่ผิด และเราต้องการจะถามในความหมายที่ถูกต้องอย่างนี้ ให้พระวาทีตอบด้วย อันนี้ผมขยายตัวนี้นิดนะครับว่า บุคคล โดยอาการเนี่ย ความจริงก็เคยพูดแล้วอายุมันกว้างต่างกัน อย่างเช่น โดยเพศ คลุมหลายขณะจิตตลอดชีวิตเลย หรือไม่ตลอดชีวิตก็เท่าที่เพศหญิงหรือเพศชายยังปรากฏ จิตกี่ขณะก็แล้วแต่ ถ้าเป็นโดย โดยญาณ มีมรรคญาณผลญาณเป็นต้นนี่ก็อายุสั้นต่างกันไปนะครับ หรือเป็นผู้บอดผู้หนวกก็เท่าที่ยังบอดยังหนวกอยู่ ก็นับขณะจิตเท่านั้น ตรงนี้ท่านก็ยกยกโดย โดยวัยโดยเพศเด็กหญิงเด็กชาย ตอนเป็นเด็กแล้วก็สตรีบุรุษนี่ก็เป็น เพศตอนโตแล้วเรียกสตรีหรือบุรุษ แล้วก็โดยเพศของการบวช กับไม่บวช ถ้าตราบใดถ้ายังบวชอยู่ จิตเกิดกี่ดวงกี่ดวงก็ยังถือว่าเป็นบรรพชิตอยู่นั่นเอง ถ้าสึกเมื่อไหร่ก็ถือว่าขาดจากความเป็นเป็นบรรพชิต จิตดวงขณะยังไม่สึก กับจิตดวงหลังสึกแล้วก็ถือเป็นคนละคนกัน โดยการบัญญัติในแง่นี้ เทวดาหรือมนุษย์นี่ก็เป็นตลอดชีวิตครับ แม้ว่าเทวดาบางพวกจะแปลงร่างมาเป็นมนุษย์ จิตขณะแปลงร่างนั้นก็ถือว่าเป็นมนุษย์เป็นเทวดาอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องการจะ หรือผู้แต่งต้องการจะแสดงความหมาย อีกแง่หนึ่ง ให้เห็นชัดเจนลงไปว่า จิตสองดวง ที่ยกมาพอเป็นตัวอย่างนั้น